สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกะ FC เบิดสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องออกไป สู่ผู้สู่คนเข้าสู่ช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งนะครับ เอามาแล้วพี่น้องนะครับ แจกสูตรอีกคือเก่าแล้วมื้อนี้ สำหรับผู้ใดซื้อรถใหม่นะครับ ไถบ่ทันงาม ตั้งผานบ่ทันเป็น หรือว่าตั้งแล้วมันก็บ่คือเพิ่นไถ ตั้งจั่งใดก็บ่คือกัน หนึ่ง เฮาต้องเบิ่งดินเฮากับดินเพิ่นที่เฮาไปเบิ่งตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าดินเหนียวดินเหนียวนั่น ตั้งให้มันเสมอได้อยู่ครับ แต่ว่ามันอยากเป๋ ต้องตั้งให้ลูกหลังกินจักหน่อย เอ้า บ่เว้าไปฮอดปานนั้นครับ มื้อนี้ผมสิมาเว้าถึงตั้งเบื้องต้น ดินทั่วไป ดินล้วนทั่วไปครับ ดินทรายปนดินล้วน ดินล้วนปนดินทรายนี่ละ เอ้า คือดินบ้านผมนี่ นี่หม่องผมไถนะครับ พรีเซนเตอร์ก็คือเก่าครับ ผาน 5 ใบ 22 นิ้ว 225 อีโป นะครับ ลักษณะนะครับ คัดท้าย พี่น้องเบิ่งฮอยคัดท้ายนี่ครับ ฮอยคัดท้ายบ่มีแตก คัดท้ายแล่นตรง แล่นตรงแต่ว่าล้ม บ่แม่นว่าคัดท้ายตั้งตรงเลยครับ คัดท้ายแล่นตรงหมายถึง มันแล่นบ่ขัดดากรถนะครับพี่น้อง มันแล่นตรง ตรงไปนำนี่ นี่คือลักษณะคัดท้ายแล่นตรง ผานใหม่ครับ อันนี้บ่ทันเบี้ยวทันงอ เล็งใส่นี่เลยครับนี่ ดี แล้วต่อไปบัดนี้ พี่น้องอ่านเนมเพจผาน ตามที่คลิปที่ผมบอกครับ เอา เนมเพจ แขนกลาง 65 เซนหรือว่า 650 มิล เดี๋ยววัดให้เบิ่งครับ ใส่ละ นี่ครับ กลางสลัก กลางสลัก 65 เป๊ะ แขนข้างนะครับ ข้างขวาเขาว่า 42 ตั้ง 42 ไถเบิ่งเลยพี่น้อง ถ้าเป็นไถรอบสอง งาม ไถสาดพอดี กบล่องดี เนียน กิ๊บ ถ้าไถรอบแรก ไถได้ครับ แต่ว่าลูกหลังอยากลอย ก็หมายถึงหยัง มันบ่งามตานะพี่น้อง ถ้าผานห้ามันอยากห้ามเด้ ถ้าลูกหลังลอย เดี๋ยวตั้งให้วัดให้เบิ่งครับ ตัวนี้ไถรอบแรก ผมตั้งไว้ 41 ครับ นี่ กลางสลัก ทั้งลุ่มกับกลาง 41 นะครับ แขนกลาง 65 แขนข้างขวา 41 แขนข้างซ้ายใส่ฮูปกติ ฮูกลางนะครับ ปกติ แขนกลางก็ใส่ฮูกลางปกติ ข้างบนใส่ฮูเทิง โอ้ ข้างหลังใส่ฮูเทิง ข้างผานอยู่ แล้วลักษณะผานมันสิอยู่ประมาณนี้ครับ เอา มันสิตั้งฉากครับ ตั้งฉากเป๊ะ บ่ได้เบิดลบทั้งหลังโพดนะครับ บาดนี้เบิ่งฮอยไถครับ เบิ่งก้อนขี้ไถ นี่ มันสาดอยากสาดไกลแน่นะครับ ผมแล่นรอบประมาณ 2,200 ถ้าพี่น้องอยากให้สาดใกล้กว่านี้ก็ขันแขนกลางออกอีกนะครับ ให้ใบหน้ามันเจิดขึ้น โอ้ บ่แม่นใบหน้าแหม ให้ผานมันเจิดขึ้นจักหน่อยนะครับ มันก็สิ ก้อนขี้ไถมันก็สิงุ่มเข้าไปลมแบบว่าบ่สาดฮ่องเลิกนะ แต่ว่ามันไถบ่ม่วน ถ้าดึงออกคักนะครับ ไถแล้วบ่เป็นตาเบิ่งดอก ไถยากๆ เป็นจั่งใดบ่ บ่งามตานะครับพี่น้อง ผานก็บ่เป็นตาเบิ่ง อันนี้พอดีครับนี่ ตามที่ผมบอก ข้างซ้าย 41 ข้างขวาส่ำเก่า 44 นั่นล่ะ แล้วก็แขนกลาง 65 นี่คือผานใหม่นะ ผานเก่ารถเก่า สลักหลวม สลักค้อน ตั้งมันก็บ่เป๊ะดอกครับ เฮาเอาคอนโทรลลงเลิก ฮูสลักมันก็เลิง มันก็หลุบลงอีก อันนี้ผมเว้าเรื่องผานใหม่ ใบคัดท้ายตั้งให้มันแล่นประมาณนี้นะครับ อย่าไปตั้งขวาง อย่าไปเล็งใส่แขนก้ามปู อย่าไปเล็งใส่เสาหลังคา เพราะว่าถ้าเจ้านั่งผิดตำแหน่ง มันสิเล็งไปคนละทีป นั่นละ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ อย่าให้ฮ่องบักขี้เมามันแตก สปริง สปริงยกหางขึ้น ของผมบ่ได้ส้นแป้นเด้อครับเด้อนะครับ ห่างแป้นอยู่ประมาณส่ำใดล่ะ เดี๋ยวยกให้เบิ่งก่อน สปริงก็แล้วแต่ดินครับ ดินอ่อนก็ยกขึ้นได้อีก ประมาณนี้ครับ นี่ละประมาณจักเส้น เอาวัดเป็นเส้นให้พี่น้องเบิ่งมาตรฐานโลด นี่ ประมาณ3 เส้นครับพี่น้อง นี่สปริงไม้สปริงมอนล่านะครับ ไถอีหลีเติบแบบว่ามาตรฐานเขาก็ให้ขันขึ้นมาต่ำไว้แต่ว่าตอนเขาไปเก็บมุมเก็บหยังถอยใส่คันแท้คัดท้ายถ้าเป็นคันแท้สูงๆคัดท้ายมันบ่ลงครับมันดาไว้ เราไปไถจังซี่ ไถดีครับบ่มีงัดรถบ่มีเป๋บ่มีหยังเลยล่ะนิ่งเลยแต่ว่า มันกะจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย บัดหาเขาไปพ้อดินแข็งน่ะมันบ่ลง นั่นล่ะ มือใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ บ่จักแนวใดคอมเมนต์ถามนะครับ ผมตอบได้ผมก็สิตอบผมตอบบ่ได้ผมไปหาคำตอบมาให้พี่ให้น้องถ้าหาบ่ได้ผมก็สิเสย ปานเห็นหำพอพุ่นล่ะ กะหางยกก็สิประมาณนี้บางคนมัก แต่งยกหางสูง แต่งยกหางสูงละไถบ่เป็นเอ็นอย่าไปแต่งเด้อครับเด้อนะครับ แบบว่าขันแขนกลางเขา หลายๆ ละหางลอยอยู่เทิงพุ่นสั้นว่ำหน้ามาจอกกันว่างลงบัด ก้อนขี้ไถแทนที่สิลมบัดแข้งแรงแงงแรงแงง อันนั้นอย่าสุไปหาเฮ็ดครับยามสิเมื่อเฮือนจะมักขันจะขันขึ้นสั้นว่าหน้ามาจอกก็เฮ็ด แต่ว่าตอนไถปรับให้พอดีปรับให้ได้มาตรฐาน เฮ็ดไปเฮ็ดมาเจ้าสิบ่อยากยกหางสูงเจ้าอยากแล่นไปปกตินี่แหละมันง่าย ถ้าเป็นผานเก่ารถเก่าอยากรวมแน่เขาก็มีแต่ขันลงอีกครับหางจนสิยกบ่ขึ้นพุ่นละ มันยังไถเข้า จังไถดี อันนี้เฮาผานใหม่ครับผู้ใดมีรถใหม่ก็ส่วนมากก็มีแต่มือใหม่ครับที่เพิ่นปรับบ่ทันเป็นไถบ่ทันเป็น อันนี้ผมก็เว้าสู่ฟังครับแนวทางการตั้งของผมเด้สูตรของผมเอง กะบ่มีดึงรถครับ ถ้าดึงรถผมบ่ไถได้ตรงไปนี่ดอกพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ เอา ซื้อปานเทียน กะย่องเจ้าของไว้เถอะล่ะพี่น้องผู้อื่นก็ว่าขี้คุยก็ตามเขาเถาะเฮาบ่ได้ยิน เบิ่งครับ เนียนงาม ผมก็ว่าคักแล้วล่ะในสายตาผมเด้ แต่ว่าไปไถรับจ้างโว้ว เลิกเด้ครับนี่จำบ้องจำบ้องหลังบ้องหลังจำเลยครับ บางคนก็สิว่าสีใบมีดหน้าบ่ทันลอกอยู่ทำท่ามาสอนหมู่แท้นอบ่สิว่า รถผมบ่ดันครับ อันนี้ก็สิไปพ่นให้มันเป็นสีส้มไว้คือเก่าอยู่ว่าจัก ให้มันเป็นรถใหม่ตลอดเวลาครับ รถใส่ของเจ้าของ กับประมาณนี้แหละครับรถก็ยังงามๆอยู่หน่อยหนึง เนียนครับเนียนงาม บ่มีหม่องใดเป็นคู่ครับ บ่ว่าหน้างานไถเจ้าสิเป็นบักเป็นเบิก เป็นบักเป็นบ่บัก ว่าแต่เจ้ากินให้มันเต็มผาน เจ้าอย่าไปใส่เครื่องเดียว ใส่มันจำบ้องนี่ นี่เจ้าเบิ่งนี่ นี่ นี่ นี่หม่องบ่อนไถ โอ้ย ใส่ละหลุม หลุมนั่นต้องมองแตงแมงนี่ครับ บ้านนี้ถ้าเฮาเล่นจำบ้องนี่ ก่อนสิไถเสมองามครับ ถ้าเจ้าไปเล่นบักน้อยๆ แล้วไปเลี้ยงหางยกเวินเวินเวินนั่น โอ้ย ว่าแม่นอันนั้นแม่ อิหยังกันล่ะ ปั่นจักรยานเสือภูเขาน่ะ โตนขึ้นเป็นบักเป็นบักไป ฮอดยามปั่นละตาสวดออกบาดนี่ นี่ลักษณะการตั้งหาง คือผมบอกครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง บ่เสียหายดอก มันบ่ดีก็ขันไว้คือเก่าก็ได้ตัวเย็น มันสิยากอิหยังแนวบ่ได้เสียเงิน มีตลับเมตรบ่ บ่มีก็ลักไม้บรรทัดลูกมาวัดก็ได้ตัว ตัวนี้ไฮ่นาสี่เหลี่ยมงาม ไถ โอ้ย ม่วนหลาย ค่ำแล้วพี่น้อง มื้อนี้ไถนาได้สองไฮ่ หากินดากมานี่นา 16 ไร่ ผมก็ไถได้ประมาณ <laughs> 5 ไร่นี่แหละพี่น้อง <laughs> เอา ตามหัวมันตัวหน้าเจ้าของ เมื่อยเศร้า จักหน่อยถอน กะเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับผู้ใดหัดปรับใหม่ หัดไถใหม่ บางคนก็ว่าเฮ็ดบ่ทันเป็น มากายมาทางนี้ มาปรับให้ข้อยจักบาทก่อนนะ ว่าซั่นว่า เอา อันวิธีการปรับที่ถูกต้อง ใส่ถุงมือเด้อครับเด้อ คันซั่นมือดำ แล้วก็เฮ็ดตามผมบอกครับ ลองไปไถเบิ่ง อย่าไปเชื่อผู้อื่น แบบบ่แม่นว่าอย่าไปเชื่อผู้อื่นแบบจั่งซั้นเด้ บ่แม่นว่าผมเก่งกว่าหมู่เด้ แบบว่า อย่าสู่ไปเบิ่งสูตรเขาปรับซุมเขาไถมาก่อนนั่นครับ บางเทื่อรถเขามันเก่าแล้ว ผานเก่าแล้ว ผานหลวม แขนกลางหลวม ลูกหมากแขนลากหลวม เขาจำเป็นเขาต้องปรับจั่งใดให้ผานเขามันไถดี เขาก็ปรับให้มันหนีจากมาตรฐานไปนะครับ ผานใหม่ รถใหม่ ดอกยางใหม่ๆ งามๆ ปรับคือผมนี่ครับ ดี บางคนก็สิว่า โอ้ย ผมก็ออกรถมาใหม่ สอนหมู่ดีแท้น้อ เพิ่นสิว่า สำหรับผู้ใดติดตามใหม่นะครับ บ่ทันจัก กะ ผมเล่นมาแต่ 47 ครับ กะประมาณ 9 ปี ประมาณนี้เลยครับ 9 ปีนี่ล่ะ แต่ว่าก็ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยครับ ผมมาใส่ 40 ผมก็ต้องมาเรียนรู้การตั้งหางใหม่ เพราะว่าหางบ่คือกัน รถก็บ่คือกัน ตั้งหางก็ตั้งคนละทรงครับ ตั้งคนละแนว คันท้ายก็ตั้งคนละแบบ ก็ได้มาเรียนรู้ใหม่ ก็เลยได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังหั่นล่ะว่ามันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ เอา จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นล่ะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดหมากกะโหลงไว้นำแน่ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวอุบลรถไถซิ่ง เอา สุดท้ายนี้นะครับเด้อนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม โอ้ บักอย่างหลายขนาดเลยนะครับ จักแม่นทั่วสารทิศนะครับ บ่แม่นพี่แม่นน้อง กดติดตามให้ฮอมสิพอ 16,000 ละ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้า มีสาระดีๆมาอัปเดตคือเก่าล่ะครับ ไถนาเจ้าของ มื้อละไฮ่ ไฮ่ละคลิปครับพี่น้อง เอามันคู่สากคู่มุมมาละ จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับผม